ลงมาแล้วครับ นี่ครับน้ำหวานยังสวยเลยครับผม น้ำหวานใหญ่มาก อืม ต่อยครับผมต่อย ดูครับ ต่อยมือ เกี่ยวมือไปไกล สวัสดีครับผม ช่องช้างว่างทำครับผม ออกมาหาหวานครับ ก็ วันนี้จะออกมาหาตามกอไผ่นะครับ ประมาณออกมาประมาณสิบโมงแล้วครับผม เน้นที่กอไผ่เลยครับวันนี้ มาเจอแล้วครับหนึ่งรัง นี่ครับอยู่กอนี้ครับ แต่ว่าจะขึ้นทางไหน เพราะว่าเป็นกอไผ่หนามนะครับ มีเวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับวันนี้ ได้นิดได้หน่อยก็ยังดีครับผม เก็บสะสมไว้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูรังนี้กันครับหัวน้ำหวานน่าจะสวยอยู่ครับผม ครับผม นี้ อีกด้านหนึ่งครับผม เจาะเกือบถึงหลังแล้วครับ หัวน้ำสวยอยู่ครับผม ลงมาแล้วครับ นี่ครับหัวน้ำหวานยังสวยเลยครับผม หัวน้ำหวานใหญ่มากครับ อืม ต่อยครับผมต่อย ดูครับ ต่อยมือ เกี่ยวมือไปไกลนะครับ โอ้ ถอยก่อนครับผม ดูครับ รุมต่อยมือใหญ่เลย ดีนะใส่ถุงมือนะครับ <laughs> ดูครับดู โอ้โหนึกว่าไม่ดุ ดูครับผม ดูนะครับ กะว่าจะยื่นมือไปทาบ เทียบขนาด ต่อยเลยครับผม อืม ดุมากครับ เรียบร้อยครับผม ดุจริงๆเลยรังนี้ หัวน้ำใหญ่ครับ ก็ขี่เลาะมา หาดูมาเรื่อยๆนะครับ เจออีกรังหนึ่งแล้วครับผมหลังจาก เอ่อออกจากตีรังที่แล้วได้นะครับรังที่แล้วก็ดุมากเลย มองดูมองดูตอนแรกนึกว่า เอ่อนึกว่ารังมด ที่ไหนได้เป็นรังมิ้มนะครับ นี่ครับรอยเขาเผาหญ้า มันก็ยังไม่หนีนะครับ มีคนเห็นนะครับ นู่นครับ มีคนเห็นหรือว่าเขาตีไม่ได้ โล่งๆเลยนะครับ ข้างถนนนี่ครับ นะครับจัดครับผม โดนไปหนึ่ง โดนไปหนึ่งหมัดครับผมแก้ม รังนี้ก็ดุครับ มันอยู่สูงเลยครับเราใส่ควันไม่ถนัด เพราะว่าเราต้องจุดไฟมือเดียว พอไฟไหม้ ก็ไฟก็กลัวนะครับ เออ โอเคครับ หลังที่สองครับผม เวลาน้อยๆนะครับเวลานิดเดียว ก็ต้องกลับแล้วครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับช่องคุณช้างบ้างทำครับผมถ้าไม่ได้ยังไงก็ต้องถ้าไม่ได้ก็คือต้องปิดคลิปแค่รังนี้นะครับเป็นรังสองครับผม ผมมาคนเดียวนะครับ เจออีกหนึ่งรังนะครับผม สามรังนะครับ แต่รังนี้น่าจะเล็ก เล็กกว่าสองรังที่แล้วนะครับ จะถ่ายให้ดูครับผม หาทางเจาะเลยครับ เจอแต่มิ้มดุครับวันนี้ หลังนี้ก็ดุนะครับนี่ ต้องหนักหนักควันหน่อยครับ รังใหญ่ <coughs> ก็เลยดุครับผม เข้าใกล้ไม่ได้เลย รังนี้เราเราเอาแต่หัวน้ำนะครับ ครับ รังทิ้งไว้ให้เขานะครับ ดุมากครับรังนี้โดนไป สามสี่ตัวแล้วครับ นี่ขนาดใส่โม่งครับต่อยจมูก ยังบินตอมอยู่เลยครับผม ดุมากครับ อืม สามรังครับวันนี้ ก็คงจะพอแค่นี้ครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับช่อง ขุนช้างว่างทำนะครับ โอ้นี่ต่อยจมูกไปตัว สำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับต้องรีบไปครับผมดูมิม มันยัง กวนอยู่ครับ ไปครับ นี่ ต่อยแล้วเนี่ย มุด มุดเข้ามาในเสื้อนี่นี่นี่ครับ อืม อืม อืมต่อยตัวนี่ครับ ไปครับ เจอหนึ่งรังครับผม เป็นรังที่สี่นะครับนี่ครับ แต่รังเล็กครับผม หัวน้ำก็น่าจะมีอยู่นะครับ วันนี้ สามรังเหนื่อยครับผม คงต้องพอแค่นี้ก่อน รังนี้ค่อยมาจัดการ ถ้าคนอื่น คนอื่นเจอก็ ต้องให้เขาไปแล้วครับ นี่เราเหนื่อย เหนื่อยเจาะแล้วครับ ครับกลับบ้านกินข้าวครับผม ต้องไปพัก หัวน้ำยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ลองลองเคาะดูเมื่อกี้นี่ นะครับ เพิ่งย้ายมาอยู่ครับผม ปล่อยเขาก่อนครับผมไปครับ ครับผม ตอนนี้ก็ กลับมาถึงบ้านแล้วครับ กี่โมงแล้วไม่รู้กี่โมงแล้ว ออกจากบ้านประมาณสิบโมงนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมง ยี่สิบสามนาที สรุปแล้ว ได้สามรังนะครับเจอสี่รังแต่ว่ารังที่สี่นี่ หัวน้ำ หัวน้ำ ไม่ไม่ค่อยมีหัวน้ำนะครับก็เลยปล่อยเขาไว้ก่อน รังนี้รังที่สามนะครับเราไม่ไม่ได้เอารังมา รังนี้ดุมากเลย เอารังมากินแค่สองรังนะครับขอรังมากินแค่สองรัง ครับผมอ่า งั้นก็ฝากช่องคุณช้างว่างทำด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ
ไม่มีอะไรเลย